ต่อมาครับเราพูดถึงบัญชีโปรไฟล์ของแฟนเพจไปแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจสอบสถานะบัญชีข้อจำกัดบัญชีของ Facebook กันบ้างว่าบัญชี Facebook ส่วนตัวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยครับ อันนี้คือบัญชี Facebook ส่วนตัวนะครับเหมือนกันครับไปที่คำว่า Dashboard มืออาชีพครับ ไปที่การแนะนำโปรไฟล์ครับ เห็นไหมครับว่าบัญชีนี้การแนะนำโปรไฟล์สีเขียวเลยแนะนำได้เห็นไหมไม่มีผลใดๆเลยนะครับถ้าคุณไม่รู้นะครับแต่ ผมอยากให้คุณไปเช็คคำว่า สถานะโปรไฟล์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเช็คกันได้เลยครับคลิกไปได้เลย เห็นไหมครับว่าการแนะนำโปรไฟล์ที่แนะนำได้อาจถูกซ่อนสถานะโปรไฟล์ที่เขาไม่ได้แจ้งคุณไว้นะครับนั่นก็คือติดเหลืองเห็นไหมครับและการดำเนินการที่คุณได้กระทำเนี่ยส่งผลอะไรบ้างครับผลกระทบโปรไฟล์หรือเนื้อหาของคุณนะครับก็คือคุณไม่สามารถเชิญผู้คนให้กดถูกใจเพจนี้ได้ นะครับอาจจะไม่ได้แจ้งว่าเพจอะไรบ้างนะครับอันนี้คือข้อจำกัดเห็นไหมครับ และมีข้อจำกัดใดๆบ้างนะครับตรงนี้เขาจะแจ้งสถานะบัญชีไม่มีข้อจำกัดเห็นไหมครับ แต่น่ากลัวนะการไม่มีข้อจำกัดจริงหรือไม่ให้ไปดูที่ฟีเจอร์พิเศษครับอย่างแรกครับคลิกคำว่าแนะนำได้เลยครับโอเคเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับว่ามีการแนะนำโปรไฟล์ได้แต่เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสถานะอื่นๆไปพร้อมกันนะครับไปที่สถานะโปรไฟล์ครับไปที่เห็นไหมครับตรงนี้ใครนี่ชอบมากๆเลยนั่นก็คือการสร้างรายได้กำลังใช้งานด้วยเป็นไงบ้างคลิกไปได้เลยครับอ้าวสถานะโปรไฟล์ของคุณกำลังใช้งานการสร้างรายได้อยู่นะครับเห็นไหมครับดีมากๆเลยการสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่านะครับไปที่สถานะโปรไฟล์อีกครั้งครับเห็นไหมก็จะย้อนมาที่หน้าเดิมอยู่ดีแล้วก็ไปที่คำว่า Market Place นะครับคลิกได้เลยครับ โอเคคุณมีสิทธิ์การเข้าถึง Market Place โดยสมบูรณ์ครับเนื้อหาการสร้างรายได้แล้วก็ Market Place เห็นไหมครับยังใช้งานได้อยู่แต่จริงหรือไม่ผมให้คลิกย้อนไปครับอย่าลืมนะว่าฟีเจอร์สีเหลืองย่อมมีผลกับบัญชีของคุณคงไม่เพียงแต่การกดเชิญไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิกย้อนกลับก่อนครับโอเคย้อนไปก่อนนะครับผมให้เช็คสถานะบัญชี แต่อยากให้ทุกคนเห็นคำว่าการสร้างรายได้ว่ามันเป็นไปได้จริงหรือไม่ครับโอเคเดี๋ยวย้อนไปที่โปรไฟล์ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเหมือนเดิมครับไปที่คำว่า Dashboard มืออาชีพครับและไปที่ยอดเงินที่ได้รับเห็นไหมครับเขาให้กรอกข้อมูลภาษีเท่านั้นเห็นไหมครับบัญชีนี้มี60กว่าเหรียญละนะครับแล้วก็มีบัญชีสร้างรายได้เยอะไปหมดเลยนะครับอันนี้เรากำลังแก้อยู่นะครับก็อันนี้ให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ตอนนี้เราให้คุณเช็คสถานะเฉยๆว่าบัญชีเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือข้อมูลแล้วก็การสร้างรายได้ที่เกิดขึ้นจริงจาก Facebook นะครับใครอยากรู้เพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ทักมาได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ควรทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ ข้อแรกครับโพสต์นะครับ ก็คือการตรวจสอบเนื้อหาการโพสต์คอนเทนต์หรือเนื้อหาต่างๆ ที่อาจจะผิดมาตรฐานชุมชนนะครับว่าควรที่จะเช็คสถานะดีๆ เพราะการที่คุณโพสต์ในโปรไฟล์ส่วนตัว หรือการใช้โปรไฟล์ของคุณโพสต์ไปยังเพจกลุ่ม ต่อให้คุณเป็นเจ้าของก็ตาม ถ้าอะไรที่ผิดอาจจะทำให้คุณถูกบล็อกระงับ และอาจจะส่งผลถึงแฟนเพจได้ เห็นไหมครับ ที่เขาแจ้งว่าไม่สามารถเชิญผู้คนไปยังเพจได้ หรืออาจจะเจอสถานะที่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเพจได้เช่นกันครับ ข้อที่ 2 ครับ ลบเนื้อหา โพสต์คอนเทนต์หรือรูปภาพใดๆก็ตามที่คาดว่าอาจจะผิดมาตรฐานชุมชน ออกจาก Facebook ของคุณ กลุ่มที่คุณโพสต์ รวมไปถึงแฟนเพจของคุณที่คุณดูแลอยู่ครับ แต่ผมบอกลูกศิษย์เสมอนะครับ ต่อให้เราเป็นเจ้าของอะไรที่ผิดและทำผิดพลาด ถ้าคุณโพสต์ไปแล้ว คุณไปเปลี่ยนแปลงเนื้อหาก่อนที่ถูกบล็อกหรือระงับ แน่นอนว่าคุณจะไม่ถูกบล็อกฟีเจอร์หรือคุณสมบัติเพิ่มเติมจากการถูกบล็อกที่เป็นอยู่ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ลูกศิษย์ผมถ้าแก้ไวส่งผลกับบัญชี ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ส่วนตัว รวมถึงกลุ่มที่คุณดูแลอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ